Two,
1
One, go!
อุ้ยเจอเจฮัวพอดีเลย เจฮัวสวัสดีค่ะ โอ้โห เจอกัน สวัสดีนะคะเพื่อนๆข้างหน้านี้ก็เป็นเสาชิงช้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ราชวรมหาวิหารนะคะ บีบี้ก็มา ก่อนหน้านี้บีบี้ก็ไป สนามหลวงวัดพระแก้วมาเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยนะ ไม่ไกลกันเลยนะ อยู่ใกล้ๆกัน นะข้างหน้านั้นก็จะเป็นเทวสถานนะคะ นี่นะคะเราจะมาสงกรานต์ที่ลานคนเมืองกันนะคะ เป็นแบบเปียกเปียกน้อยนะคะ ไม่เอาแบบเปียกมากเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารของเรามันจะ มีปัญหา ไม่รู้ว่าเจหัวขายหรือเปล่านะอยู่ในเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแผนผังจัดงานนะคะ เขาจัดถึงวันที่ 14 นะ ป่ะ มีของขายมีอะไรเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เสื้อผงเสื้อผ้าเป็นแนวยุคแบบ คล้ายๆทองกวาวอ่ะ ค่ะ คล้ายๆทองกวาวเลย ไม่รู้ว่าเจ๊หัวจะมาขายอยู่แถวนี้หรือเปล่า เจ๊หัวนะ อันนี้อากู มีพวกขนม อ๋อมี <laughs> ไก่พันตะไคร้ มีไก่พันตะไคร้ด้วยนะ น่ากินมากป่ะ เพื่อนๆเราไปดูกันต่อที่อื่น แตงโม ส้ม มะละกอ ค่ะ อันนี้เป็นข้าวจี่ ข้าวจี่ร้อนๆเลยนะคะ ป่ะ นี่ก็จะมีนักแสดงก็เตรียมแสดงกันอยู่ข้างหน้า ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อ มีศิลปะการแสดงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวบีบี้จะพามันมาดูอะไรที่น่าสนใจก่อนนะคะ มีน้ำองน้ำอบ ป่ะ มีน้ำเนิ้มขายนะคะ เย็นๆ เคบับ ไส้กรอก นกกระทาย่าง นี่นะคะ ร้านนี้เลยนะ เป็นร้านอิสลามเนาะ ค่ะ ฮาลาลนะคะ อิสลามสามารถทานได้ นกกระทา ไปดูร้านอื่นกันบ้าง โคตรไข่หมึก อิสลามทานได้ ไข่ปลาหมึก ไก่ย่างบางตาล มีไก่ย่างบางตาลด้วย ไปชมกันต่อ ปะ ไข่เจียวไส้กรอก เป็นไข่เจียวแบบทรงเครื่อง <laughs> ค่ะ เขาก็จะมีอ๋อมีไส้กรอกก็มี <laughs> ค่ะ ปะ ทีนี้ไปดูกันต่อ อ๋อมีพวกขนมทองม้วนนะจ๊ะ ดอกจอกก็มีนะ เป็นขนมแบบโบราณข้าวเกรียบว่าวนะคะ เป็นขนมแบบในยุคสมัยโบราณนะคะ เพราะว่าสงกรานต์ไทยเราอะเนาะเหมือนเราเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมไทย นะคะ บีบี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ บ้านหนุนข้าวขาหมู ปะมีชากาแฟโบราณ ตามนี้เลยนะคะ ขนมตาลเนาะขนมตาลก็มีอะ ขนมตาลปะ อันนี้เป็นแกงใต้ จ้า เป็นแกงใต้นะเธอ ก็มาเที่ยวสงกรานต์แล้วก็เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาหาอะไรกินแถวๆนี้มีกับข้าวเยอะเลยอ่ะ ของใต้ก็มีเผื่อบางคนชอบนะคะ หมูสะเต๊ะ เฮียหมู นะคะ ตามนี้เลย มีหมด ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อันนี้เล่นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเล่นเกมเหรอ บูธเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่า น้ำแข็งใสคลายร้อนก็มีนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ขนม อ๋อ ค่ะ เป็นขนมเหรอจ๊ะ อ๋อค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ นี่ทอดมันยานิสา
มี50กับ100จ้ารวมได้
จ้าร้อนๆเลย
ก็มีนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้วยละ50 บาท
มีแกงเขียวหวานปลากาย แกงเขียวหวานไก่ก็มี จ้ะ ตามนี้เลยนะ ไส้กรอกวุ้นเส้น ร้อนๆเลย น่ากินมากๆเลย ค่ะ เพื่อนๆเดินตรงนู้นไปถนนดินสอนะ แล้วก็สามารถทะลุไป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบีบี้เคยมาฟากนี้ แต่บีบี้ไม่เคยมาฟากตรงฝั่งสีกั๊กพญา ป่ะเดิน อันนี้ก็คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีลมราชนิเวศสถาน กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีลมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ โอเคนะคะ ร้องเป็นเพลงได้ ถ้าเป็นเพลงอ่ะฉันจะจำเนื้อเพลง นะคะอันนี้ไม่ได้ท่องนะ ร้องเป็นเพลงเลยกองอำนวยการหน่วยพยาบาลก็จะอยู่ตรงนู้น นะคะ อ๋อ BNK มาใครรู้จัก BNK บ้างอะส่องอะ BNK อะไม่ใช่ลิซ่าค่ะ BNK
ใครอ่ะ
เพื่อนๆคะไปเดี๋ยวเราไปสรงน้ำพระกันนะคะ บน ลานคนเมืองนะคะ ไปเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เรามีน้ำอบ บีบี้มีน้ำอบนะคะ เดี๋ยวไปพรมกับ พระนะคะ สรงน้ำพระ เอ้ย ก่อเจดีย์ทราย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่ก่อเจดีย์ทรายนะคะ เราก็จะเห็นเด็กๆมา ก่อเจดีย์ทรายกันนะคะ
โอเคนะคะ ตรงนี้ก็มีอาหารเหมือนกันนะคะสำหรับ ตรงนี้เนาะเราก็จะเห็นต้มโค้งนะคะปลานะคะน่ากินมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้ที่เราไปงานสนามหลวงเราก็เจอนะเพื่อนๆนะเราไม่รู้ว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่าเนาะป่าเราก็เดินกันไปต่อเรื่อยๆนะคะที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่อาหารนะเขาก็มีศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมเหมือนกันนะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ต BNK นะคะที่ร้องคุกกี้เสียงทายก็มาด้วยบีบี้ให้ชมไปแล้วเมื่อต้นคลิปเนาะอันนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะคะข้าวเหนียวลืมผัวอันนี้เจอทุกงานเลยไอศครีมเจ้านี้ นะคะไปที่ไหนก็เจอที่นั่นนะคะ work มากค่ะ ร้านต่อมาก็เป็นร้านข้าวขาหมู นะคะเป็นร้านข้าวขาหมูก็เจอทุกงานเหมือนกันเพลินพุงใช่ไหม ต่อมาก็ร้านตูนชูชิ นะคะก็ราคาถูกมากนะคะตามนี้เลยน่าจะเป็นเริ่มต้นที่ชิ้นละ10 บาทนะคะอันนี้ก็น้ำปลาหวานนะคะรสเด็ด นะคะก็เบอร์โทรก็มีตามป้ายนี้เลยนะคะก็เป็นของเปรี้ยวนะคะของเด็ดของเมืองทอง นะคะ ทีนี้ก็มีขนมเบื้องราชวัตรนะคะ ขนมเบื้องเจ้านี้ขึ้นชื่ออร่อยมากๆนะคะแถวราชวัตรเดี๋ยวบีบี้มีโอกาสจะไปถ่ายคลิปที่แถวราชวัตรด้วยนะคะ ก็มีตามนี้นะคะไปะ นี่เห็นไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านไก่ย่างแล้วก็มีโป้งเหน่ง โป้งเหน่งหันษา เมื่อกี้ไปดู BNK มา อันนี้เป็นโป้งเหน่งนะคะ เป็นขนมโบราณ Enjoy ขนมไทย <laughs> ค่ะยำปลาดุกฟูก็มี ปะ อันนี้ก็จะเป็นครัวนคร ผัดไทย อิสลาม ของอิสลามทานได้มีอิสลามมีมุสลิมก็มีนะคะ วิเชียรข้าวสด
ทำไมนะคะ
เจอเจฮัวทุกงานเลย <laughs> ล่าสุดเราเจอกัน
ที่งานกัน
มหา
อะไรนะ
เกษตรแฟร์
เกษตรแฟร์ใช่ไหมใช่
ใช่เกษตรแฟร์หนูยังมีคลิปเจฮัวอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เจฮัวก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เนี่ยมีเกี๊ยมฉ่ายมีกระเพาะปลาบะจ่างนะคะ เกี๊ยมฉ่ายก็มีกระเพาะปลาก็มีนะ อ๋อวันนี้มาไม่ลูกสาวไม่ได้มาขายลูกชุบเหรอคะ
วันนี้ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเนาะ
อากาศมันร้อนลูกชุบมันจะเสียค่ะก็
เอาใช่ลูกชุบเสีย
เลยไม่กล้าชุบมา
อากาศร้อนเสียไวด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็เจฮัวนะคะ ก็เจอกันประจำเลย
เอามา น้องน้อง มาจาก
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเจ
อ๋อมาจากไปตรงนี้
เดี๋ยวหนูซื้อดีกว่าจ้ะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
โอ้โหเจ <laughs> เจอ
วันนี้ว่าสั่ง
เจฮัวให้อีกแล้ว
ข้าวไรเบอร์รี่เลย เป็นข้าวไรเบอร์รี่นะคะ
โอ้ไม่อยากเอาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะเจ๊งั้นเดี๋ยวหนูขอซื้อได้ไหมหนูขอ
ซื้ออะไร
ค่ะโอ้เจหัวใจดีมากเลย อ๋อ นี่นะคะ อ๋อขอบคุณนะคะ เจ๊ขอบคุณมากค่ะคุณค่ะเดี๋ยวให้เจ๊หัวฝากร้านเผื่อมีใครจะไปซื้อ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ไปถึงร้านที่ร้านเหรอพี่
ร้านเจ๊หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดต่อได้ทางไหน
ค่ะร้านเจ๊ฮวน ทาง ก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0618208519ร้านเจ๊อยู่ที่ตลาดสะพานสองถนนจังนะคะ
โอเคค่ะ
จะเปิด 6 โมงเช้าถึง11 โมงค่ะ
อ๋อเบอร์เดิมเลยเนาะ
ค่ะเบอร์เดิมก็จะมีหน้าร้านนะคะสั่งผักออนไลน์ได้สั่งผักโนเบลได้นะคะ
เบอร์เดิม ได้เดี๋ยวหนูขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้นะคะ หน้าจอเบอร์เดิมเลยนะโอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เค ไงขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆสำหรับร้านเจ๊หัวนะคะสะพานสองนะคะ ชื่อคุณพรกนกเนาะตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรตามนี้ นะคะ สามารถมาสั่งเจ๊หัวได้เจ๊หัวใจดีมากๆนะคะ รับออกนอกสถานที่ด้วยอีเวนต์เนาะเนี่ยเจ๊หัวแกใจดีมากๆเลยนะคะ จ้าวันนี้ลูกสาวไม่ได้มาขายลูกชุบ จะบอกว่าลูกชุบอร่อยชอบชอบ
ค่ะ พออากาศร้อนมันไม่กล้าชุบมาเนี่ยกลัวมันจะเสียค่ะเลยก็ไม่กล้า
อ๋อ ครั้งนู้นที่เป็นเกษตรแฟร์นะเป็นลูกชุบอ่ะหนูก็กินใช่อร่อยมากๆเลย
ค่ะเกษตรแฟร์ อันนั้นอากาศมันยัง ค่ะขอบคุณค่ะ
กระเพาะปลาอร่อยเสมอต้นเสมอปลายจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ประมาณเหมือนลิศอะค่ะเพื่อนๆก็ไปติดตามดูน้องกันได้นะคะ
นี่นะคะ เจอพี่ลิชชี่อีกแล้ว BeeBie Ontour นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้พี่ลิชชี่นะคะ คนดังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราเจอกันครั้งที่2เนาะค่ะ <laughs> ใช่ค่ะค่ะ
ไม่ยอมบอกหนูว่าอยู่ตรงไหนหนูเดิน
อ้าว
รู้
ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า
นี่นะเจอพี่ลิชเหมือนเดิม
เขาจะมีปอเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะค่ะ
ใต้จิ้นเสียงจะมีขนมเปี๊ยะค่ะเพื่อนๆ
อ๋ออันนี้เจฮัวก็มีขนมเปี๊ยะด้วยเนาะ
ของร้านใกล้จินแสงค่ะ
อ๋อเป็นของร้าน อ๋อค่ะ
ใช่
นี่นะคะมาก็คือเป็นร้านเจฮัวเหมือนกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน ร้านเพื่อนของเจฮัวก็แล้วกันนะคะ
เจ๊จินแสงจะเป็นขนมเปี๊ยะ นำมา60 ปีแล้วค่ะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดียว
อ๋ออ๋อโอเค
90 ปีแล้วใช่ไหม
ค่ะเพื่อนๆก็ฝากกันด้วยนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้แต้จิ้นเส้งนะคะ เป็นน้ำ เป็นหวานน้อย เป็นหวานน้อยใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ
หวานน้อยแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล
ก็แสดงว่าคนรักสุขภาพก็สามารถทานได้เลยนะคะ พี่มีหน้าร้านไหมคะ หรือว่าตามนี้เลยเบอร์โทร ตามนี้เลยใช่ไหมคะ นี่เพื่อนๆตามนี้เลยนะ โอเค มีน้ำตะลิงปิงด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อค่ะ อันนี้เป็นร้านมะพร้าวลอยใจนะคะ นะคะ หัวจิตตานันนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอก นะคะ ไส้กรอกหนังไก่ ไส้กรอกไก่หนังกรอบ หมูยอนะคะ ค่ะ อันนี้เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ เผื่อมีใครสนใจค่ะ เนาะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้รับออกงานอีเวนต์อย่างเดียวไหมคะ หรือว่ามีร้านหน้าร้านไหมคะ
หน้าร้านอยู่มณฑล8
อยู่ที่ไหนนะคะ
หมู่บ้านมณฑล8
มณฑลเหรอคะ
มณฑล8
มณฑล8อยู่ตรงไหนคะ
เรียบคลองทวีวัฒนา
อ๋อค่ะ
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีข้าวคั่วปีแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วก็ของทอดๆพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ตามนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ติดต่อคุณแม่กับคุณพ่อได้นะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นร้านป๋าอาจยำ แหนมข้าวไร้เบอร์รี่ อ๋อ เป็นข้าวยำแหนมนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นขนมโคเหรอคะ อ๋อ หาทานยากมากเลยเนาะ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ เบอร์โทรตามนี้นะเพื่อนๆ ป่ะ อันนี้ก็เก่งหมูย่างนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นน้ำผึ้ง อันนี้เราเจอแทบทุกร้านเลย พี่บ่าวข้าวยำนะคะ เป็นข้าวยำปักใต้ ปักใต้นะคะ จ้า ลอยจังหู้เนาะ อันนี้เป็น ผ้าไทยนะคะ ผ้าไทย ผ้าไทย ป่ะ เกี๊ยวกรอบ กุ้ง นี่นะคะ ตามนี้ นะคะ เกี๊ยว มีแทบทุกร้าน นี่เป็นร้านน้ำ ช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วยนะเพื่อนๆนะ คือแบบ <laughs> คือบีบี้ไปถ่ายคลิปสนามหลวงใช่ไหม จะเล่าให้ฟัง คือแบบร้อนก็ร้อนนะเธอ แล้วแบบ เขาเรียก <laughs> ร้อนมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราเดินไปให้ทั่วๆนะคะ สำหรับงานสงกรานต์ลานคนเมืองนะคะ เมื่อกี้พาไปดู บีบี้ได้ถ่าย BNK ไปแล้วนะ กลัวลิขสิทธิ์มาก อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรเบญจมาศนะคะปลอดสาร
อัญชันน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะมะขามป้อมก็มีค่ะ
เป็นน้ำสมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือแบบกลุ่มคนรักสุขภาพนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
น้ำเราปลอดสารทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ผสมนะคะ เป็นสีธรรมชาติ
แสดงว่าต้องรีบกินเลยถ้าเปิดแล้ว <laughs> นะ เพราะไม่มีสารกันบูดไง ใช่ค่ะเนาะค่ะ
แต่ว่าเก็บใส่ตู้เย็นได้
แต่เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อไม่ได้
เพราะว่าเราไม่มีหัวเชื้อไม่มีสารกันบูด
วาย แสดงว่าต้องรีบกิน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ชิมก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ น่าสนใจมากๆเลย เป็นน้ำสุกสมุนไพรนะคะ
ใช่ค่ะ
มีหน้าร้าน
เป็นน้ำผลไม้สกัดก็มีนะคะ
ค่ะ มีหน้าร้านไหมคะ หรือว่ามาขายตามงานคะ
เราจะออกงานอีเวนต์ค่ะ
ออกแต่งานอีเวนต์
ใช่ค่ะออกงานทั่วไปแล้วเรารับจัดไปเอง
อ๋อค่ะ อ๋อ ตามนี้เลย เบอร์โทรตามนี้เลยนะจ๊ะ
เบอร์โทรเป็นนามบัตรอันนี้ค่ะอันนั้นจะเปลี่ยนนะคะ
อ๋อ อันนั้นจะเปลี่ยน
เป็นนามบัตร จะมีนามบัตร
เป็นนามบัตร หนูขอนามบัตรดูหน่อยนะคะ
ค่ะได้
แทนให้เพื่อนๆเห็น
ค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะถ้ารักสุขภาพเชิญที่นี่ได้เลยค่ะ
จ้า จ้า ตามนี้นะคะ เพื่อนๆร้านเบญจมาศศรีบุญเรืองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะมีถึงวันที่15นะคะ
จ้า วันที่15ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมูทำเองนะคะ ก็น่าสนใจมากไม้ละ6บาท นะคะ เป็นลูกชิ้นหมู น้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ น้ำช่อดอกมะพร้าวก็มีนะเพื่อนๆ คือมีน้ำสมุนไพรค่อนข้างเยอะมาก คือบางคนที่รักสุขภาพอ่ะ แล้วแบบว่า ชอบกินน้ำ อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เหมาะเลย อันนี้ห่อหมกย่างทะเลนะคะ มีกุ้ง มีหมึก ไข่แมงดานะคะ ไป ร้านเชิญขวัญ แล้วก็ มีไข่นกกระทาด้วยนะคะ ถ้าเป็นงานแบบ ย้อนยุคก็จะมีไข่นกกระทาทุกงานเลย <laughs> นะคะโป้งเหน่งก็มีนะ นึกถึงย้อนวัยวันวานของเราอ่ะ อันนี้เป็นข้าวหลาม ข้าวหลามก็มีหม้อแกงก็มี อ๋อหม้อแกงไม่มีเหรอคะ มีแต่ข้าวหลามนี่ตามนี้เลยนะคะเบอร์โทรถ้าใครอยากจะติดต่อนะคะ อันนี้ก็เป็น ชิงช้าสวรรค์ นั่งได้ไหมคะ <laughs> ตรงข้างหน้านี้ก็มี ข้างหน้านี้ก็เป็นวัดสุทัศน์นะคะ แล้วก็เสาชิงช้านะคะ ที่เป็นเสาที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยเรานะคะ ก็ ถ้าใครมาก็มาเที่ยววัดสุทัศน์ได้ แล้วก็มาไหว้พระมาขอพรมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็งานนี้มีจนถึงวันที่ 15 ค่ะนะคะวันนี้วัน 12 เนาะ บีบี้มาตรงกับวันที่ 12 นะคะ ก็มีจนถึง 15 เลยนะคะ มาช่วงเย็นๆนิดนึงนะ อย่ามาช่วงร้อนๆเธอ เพราะว่า มันร้อน <laughs> นะคะ ร้อนจริงๆนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมพกร่มกันมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พวกเธอเล่นชิงช้ากันไหม เล่นชิงช้าสวรรค์กัน เล่นได้นะ ชิงช้าสวรรค์เนี่ย งานวัด เดี๋ยวพี่พาเล่นรอบนึงมา เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> เราโตแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าบีบี้จะมาวัดสุทัศน์กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว สำหรับ ลานคนเมืองนะคะ สงกรานต์ลานคนเมืองปี 2567 นะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ เขาก็จัดจนถึงวันที่ 15 นะคะ เมษายนนะคะ 2567 นั่นเองนะคะ ก็มีชิงช้าให้เล่นด้วย แล้วก็มีอาหารมีอะไรให้กินแถวๆนี้มากมายนะคะ แล้วก็มีวัดสุทัศน์นะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ ก็มากราบไหว้ขอพรได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวบีบี้ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ฤทธิ์นะคะ พี่ลิชชี่นะคะ on the way นะคะ ก็ โอ้โหเจอพี่เขา2ครั้งแล้ว ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2นะคะ ที่เจอกันนะคะ ก็พี่เขาน่ารักมากๆนะคะ ก็คือบีบี้ชื่นชมนะคะ ก็พี่เขาเป็นแบบ เป็นรุ่นพี่หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆนะคะ แล้วก็เก่งนะคะ ยอมรับเลยเป็นปูชนียบุคคลเลยพี่ลิชชี่นะคะ สาวน้อยตก ว้าย โอ้ย ว้า โอ้ยแป๊บ นี่นะคะก็คือการละเล่นสาวน้อยตกน้ำใครจะโดนทีเนี้ยใครจะโดน ว้าย อุ้ย
วงเลยนะครับวันนี้ ด้านหน้าครับอย่ายืนนิ่งครับรำวงกันครับ
โอ้โห เพื่อนๆ ปาขึ้นชิงช้าสวรรค์ ว้าว มาทีนี้เราก็มาดูบรรยากาศภายในงาน นะคะนี่ฮะในงานเจอท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะมาวันเดียวกับที่ท่านมาเปิดงานเลย เพื่อนๆคะขึ้นฟรีนะคะชิงช้าสวรรค์ถ้าใครมาแล้วก็เล่นสาวน้อยตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยฟรีทุกอย่างเลย
โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปหน้าเราไปเจอกันที่สงกรานต์ที่วัดสุทัศน์กันเลยค่ะ อยู่ข้างหน้านี้เองค่ะ ขอบคุณค่ะ